สดีค่ะ พบกับช่อง PloyJay Story นะคะ ลูกค้าขออยู่เพิ่มอีก 6 วันค่ะ รวมกันเป็น 25 วันที่ลูกค้าอยู่ที่บ้านพลอยนะคะ ก็จริงๆ วันนี้วันที่ 17 กันยานะคะ 17 กันยานี่ลูกค้าจะต้องเช็คเอาท์ออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พลอยก็เตรียมไม่ซักเสื้อผ้าบ้านยายเพื่อที่จะเอาไปซักอยู่เครื่องบ้านตัวเองเนาะจ้ะ หนูเตรียมไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ดีใจว่าจะได้กลับเข้าบ้านนะพี่ๆ จ้า เพราะว่าวันนี้มีนัดกับสามีว่าวันนี้เราจะเดทนะคะ จะดิ้งดื่มกันสักนิดสักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ก็บ่เลยบ่ได้ดิ้งดื่มบัดนี้ <laughs> เพราะว่าที่ว่าอยู่ที่บ้านน่ะ มันบรรยากาศ มันมีที่สเปซที่นั่งมากกว่าบ้านยายเนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้การดิ้งดื่มหยังมันก็บรรยากาศมันดีกว่านะจ้ะ บัดทีนี้พลอยก็เลย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็พากันเตรียมตัวกันว่า ว่าจะได้เข้าไปในบ้าน ว่าจะได้นั่นแหละค่ะ แต่ก็บ่ได้เข้าไปคือเก่าพี่ๆ ค่ะ ลูกค้าขออยู่ต่ออีก 6 วัน 6 วันนี่ก็เป็นเงินโอเคอยู่ ก็ดีไปค่ะ อ้าย หมาคือหลายแท้ บัดนี้ 6 มื้อ ลูกค้าขออยู่ต่ออีก 6 มื้อ บัดนี้พลอยก็โอเค ได้เสมอ เพราะว่ามันเป็นเงินเนาะจ้ะเนาะ ใครจะไม่อยากได้เนาะ มันก็เป็นรายได้ของเฮา บัดนี้พลอยก็เลยว่าโอเค โอเค ตอบตกลงไปเลย ปกติลูกค้าจิก่อนเช็คเอาท์นี่ ลูกค้าก่อน 2 วันลูกค้าเช็คเอาท์ ลูกค้าจะต้องทักมาหาเด้พี่ๆ ลูกค้าจะต้องทักมาหาสามีก่อนว่า ขออยู่ต่อ ทีนี้ตอนเช้านี่เราก็เตรียมตัวละ เตรียมตัว นัดแม่แล้วมาทำความสะอาด ก็คือว่าคุณแม่ก็เตรียมพร้อมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ เตรียมทำความสะอาดก็บ่ได้เฮ็ดบัดนี้ บ่ได้เฮ็ดความสะอาดบัดนี้ <laughs> เพราะว่าลูกค้าเขาทักมาบอกเมื่อเช้า จริงๆ เขาต้องเช็คเอาท์วันนี้ประมาณบ่าย ประมาณไม่เกินเที่ยงอะค่ะ ลูกค้าจะต้องออกไม่เกินเที่ยงเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เขาก็เตรียมโต ลูกค้าทักมาเมื่อตอน 10 โมง เกือบ 11 โมงค่ะว่า ฉันขออยู่ต่ออีก 6 วัน อาจจะมีการแพลนเขาเปลี่ยนปงเปลี่ยนแปลงจั่งซี้นะคะ พี่ๆ คะ หนูก็เลยว่า เอา โอเค จั่งซั้น 6 มื้อก็ 6 มื้อ เพราะว่าสำหรับตัวพลอยนี่ พลอยก็โอเคอยู่แล้ว มันก็เป็นรายได้ มันเป็นรายได้สำหรับตัวเราเองเนาะจ้ะ <laughs> มื้อนี้ดีใจคักสิได้เข้าบ้านนะ ว่าสิได้เข้าไปเบิ่งบ้านนั่นนู่นนี่ แต่ว่าเราทางคุณเจก็เลยถามลูกค้าไปว่า จะให้พลอยเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนพวกผ้าปงผ้าปูไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่นก็บอกว่า โอเค เดี๋ยวฉันตื่นแล้ว เดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกนี่ เธอก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนพวกผ้าปูได้เลย แต่ว่าทำความสะอาดบ้านนี่บ่ต้อง เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง บ่ต้องเฮ็ดความสะอาดบ้าน บ่ต้องถู บ่ต้องอิหยัง แต่ว่าเปลี่ยนแค่ผ้าปูที่นอนให้ฉัน พลอยก็เลยว่า เออ จั่งซั้นก็โอเคเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้พลอยกำลังมาบิ๊กซี มาซื้อน้ำเปล่า เป็นแพ็คนะคะ มาซื้อน้ำเป็นแพ็คให้ลูกค้า แล้วก็ซื้อเป็นพวกอิหยังที่ของที่ลูกค้าอยากได้อะนะ หนูก็บ่รู้ว่าจิลูกค้าเขาขาดเหลือหยัง เดี๋ยวสิทักถามเขาอยู่จ้ะ นั่นล่ะ แล้วก็นี่ล่ะ เอ้า มันก็เป็นเรื่องดีน่ะเนาะ ที่ลูกค้า กู๊ดไหม
Good, good.
โอเค ไป เดี๋ยวเฮาลงไปซื้อของกัน ซื้อน้ำ น้ำเป็นแพ็คนะจ๊ะ ตอนนี้มาบิ๊กซี บิ๊กซี บิ๊กซีก็บ่ไกลจากบ้านเด้ ประมาณ 4 นาทีเนาะ เอาไปค่ะ ป๊าด มื้อนี้แดดคือฮ้อน มื้อนี้คือฝนสิตกเด้ เมืองเป็นหยัง ฟ้าแหล่มาแล้ว ไปพี่ๆ มาค่ะพี่ๆ ค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็มาซื้อของกันนะคะ วันนี้ก็จะรวมไปถึงของใช้บ้านตัวเองด้วยนะคะ ว่าขาดอะไรไหม พวกน้ำปองน้ำปลาน้ำปรุงอะไรก็ซื้อมาเลยค่ะ หยิบมาเลยเนาะจ้ะเนาะ หมูหมากาไก่ก็หยิบมาเลย พี่ๆ ค่ะ หมู่สิซื้อหยังก็เอา ซื้อของใช้ไปนำเลยดีกว่า ถึงบ้านแล้วค่ะพี่ๆ ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นยังอยู่ในบ้านยาย นี่ ยังอยู่ในบ้านยาย แล้วก็ห้องรับแขกห้องนี้นะคะ เป็นห้องรับรอง เวลาที่ใครจะมาเยี่ยมบ้าน ใครจะมาอะไรก็มานอน เพราะว่ามันมีห้องรับรองเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยมานอนห้องนี้ เก็บเสื้อผ้าไว้เบิดแล้วนั่นน่ะ พี่ๆ เห็นบ่นั่นน่ะ พลอยเก็บเสื้อผ้าไว้หมดแล้ว เพื่อที่เราจะลูกค้าออกปุ๊บ พอลูกค้าออกปุ๊บนี่ พลอยก็จะได้ทำความสะอาดบ้าน พอทำความสะอาดบ้านก็จะได้ยกเสื้อผ้าอันไหนที่เราจำเป็นใส่จริงๆ อันไหนที่บ่จำเป็นก็สิเอาไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ไอ้พวกครีมนี่ไม่ต้องเอาไป เพราะว่าพลอยซื้อเป็นเซตแล้วค่ะ เซตอยู่อีก พลอยซื้อสองเซต พวกแป้ง พวกเครื่องแต่งนงแต่งหน้า พลอยเอาไว้ที่นี่หนึ่งเซต แล้วก็ที่บ้านหลังใหม่หนึ่งเซต ก็คือมีสองเซต ก็คือเอาแต่เสื้อผ้า เอาแต่เสื้อผ้าไป แล้วก็เอาผ้าปูที่นอนไปค่ะ แล้วก็เอาหมอนที่เราใช้น่ะไปนู่นค่ะ พี่ๆ ขา นั่นแหละ ก็เลย <laughs> เตรียมไว้เบิดแล้ว เตรียมไว้หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็ไม่ได้เอา ไม่ได้ไปเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเรื่องดีแหละพี่ๆ เพราะว่ามันเป็น เราได้รับรายได้เนาะ พอเราได้รับรายได้นี่เราก็จะได้ไปจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่า อู้ย จิปาถะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าถามว่าลูกค้าอยู่แล้วดีไหม ดีนะพี่ๆ เพราะว่าลูกค้าเขาน่ารักมาก เขาอยู่บ้านสงบสงบ บ่เสียงดัง บ่มีปาตงปาร์ตี้ ไม่มีอะไรเลยค่ะพี่ๆ แล้วที่สำคัญนะคะ คือแบบ คือเราก็พยายามที่จะถามเขานะคะว่าขาดเหลืออะไรไหม น้ำปงน้ำเปล่า ถ้าน้ำเปล่าหมดบอกพวกฉันได้นะ เดี๋ยวพวกฉันจะไปซื้อให้เลย จั่งซี้นะ เพิ่นว่าบ่เป็นหยังเลย บ่ต้องยาก บ่เป็นหยัง ฉันบ่อยากให้หมู่เธอยาก เพิ่นว่านะพี่ๆ คะ ลูกค้าก็ได้เนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละ พลอยก็เลยว่า โอเค พอวันนี้ลูกค้าอยู่ต่อ พลอยก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปที่พลอยไปซื้อของอยู่บิ๊กซีเนาะ ก็จะซื้อพวกเป็น น่าจะเป็นของที่จำเป็นก็คือเป็นพวกกระดาษทิชชู่ น้ำเปล่า กาแฟ รวมไปถึงบางสิ่งบางอย่างที่ลูกค้าจะต้องใช้นะคะ อย่างเช่นพวกในห้องน้ำอย่างนี้นะคะ นั่นแหละพี่ๆ พวกดับกลิ่นอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องทำความสะอาดให้เขาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวถ้าเธออยากทำความสะอาดหรืออะไร เธออยากเปลี่ยนอะ คือเธอแค่มาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ก็เพียงพอแล้ว พลอยก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวสิขึ้นไปเปลี่ยน แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าก็ยังแบบ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายแล้วเด้พี่ๆ คะ ลูกค้าก็ยังไม่ได้ตื่นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวให้ลูกค้าตื่นก่อนแล้วออกไปทางนอก บัดนี้เฮาก็สิได้เข้าไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ลูกค้าให้เรียบร้อยเนาะจ้ะ นี่แหละคือข้อดีของการทำ Airbnb คือเราก็ดีใจนะพี่ๆ คือสำหรับตัวพลอย พลอยดีใจ เนื่องจากว่าลูกค้าน่ะเขาชอบในบรรยากาศบ้านเรา แล้วก็เขาชอบในความสงบ มันบ่วุ่นวาย มันบ่มีรถอีหยังบีบแตรปิดปกปิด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  มันบ่มีเนาะ บัดทีนี้มันก็ทำให้ลูกค้าเขาน่ะชอบค่ะ มันทำให้ลูกค้าเขาแบบว่าเขามาอยู่ที่นี่แล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นเซฟโซนที่มันดีนะคะ อีกอย่างลูกค้าเพิ่นว่าอยู่นี่มันไม่เสียงดัง ลูกค้าที่พูดกับคุณเจนะคะ คือมันได้เหมือนการพักผ่อนและชาร์จแบตจริงๆอะค่ะ จริงๆนะบ้านพลอยตรงนี้นะมันไม่เสียงดังพี่ๆ ถ้าผู้ใดมาอยู่หม่องเนี่ยคือดีเด้พี่ๆ พลอยอะมีเซนส์ตั้งแต่แรกๆ แล้วพี่ๆ ช่วงที่จะหมดประมาณวันที่ 16 15 16 อะ พลอยมีเซนส์ว่าเดี๋ยวลูกค้าจะได้ต่ออีก คือมีความรู้สึกแบบนั้นนะ แต่ว่าใช่ไหม มีความรู้สึกว่า เอ้ย ลูกค้าจะอยู่ต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็นั่นแหละ เช้าวันที่ 17 ลูกค้าก็บอกว่า เดี๋ยวฉันขอโทษนะที่ฉันไม่ได้บอกคุณ ไม่ได้แจ้งคุณล่วงหน้าก่อนว่าฉันจะอยู่ต่ออีก 6 วัน มื้อนี้กะลูกค้าก็ขออยู่ต่ออีก 6 วันค่ะพี่ๆ โอ้ย ปังๆ เฮงๆ หมานๆ รวยๆ เด้อ ก็เลยว่านะ สาธุ นั่นแหละว่า อันช่วงที่ว่าลูกค้าเขาอันอยากอยู่ต่อเนาะ เขาก็จะมีรายได้เนาะพี่ๆ ค่ะ โอเค มาอัปเดตกันประมาณนี้ รู้เลยว่าทุกคนคิดถึงคอนเทนต์ที่พลอยอยู่บ้าน เวลาพลอยอยู่บ้านพลอยก็จะทำงอกๆแงกๆ อะไรของพลอยไปนิดๆหน่อยๆ เนาะ เดี๋ยวครบ 6 วันแล้วเดี๋ยวเข้าไปในบ้าน เดี๋ยวจะไปถ่ายคอนเทนต์ให้พี่ๆ ได้รับชมกันนะคะ กะสำหรับ EP นี้มาทักทายก่อนนะจ๊ะเนาะ วันที่ 17 กันยายนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ